สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่บ้านเจ้าของนะคะเนาะอยู่บ้านป้าเนาะค่ะเนาะ กำลังเพชรพารวยกำลังเห็นเนาะค่ะจอมปลวกขึ้นเหมือนรูปพญานาคเนาะค่ะเนาะอยู่บ้านป้าเนาะค่ะบริเวณในสวนเนาะค่ะบ้าน ป้าเพชรพารวยเองเนาะค่ะเนาะของ เพชรพารวยอื่นเพิ่นย้ายเนาะค่ะเนาะอยู่หน้า ติดถนนทางเนาะค่ะตรงนี้เนาะค่ะว่าตรงนี้อ่ะคือว่าส่วนมากที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเนาะค่ะเนาะมีคนเสียชีวิตบ่อยเนาะค่ะเนาะแต่กี้เนาะค่ะเนาะ ทุกครั้ง จะเสียชีวิตแล้วก็อยู่ตรงเนี้ยดวงวิญญาณเยอะเนาะค่ะเนาะแล้วมื้อนี้อ่ะ เพชรพารวยได้มีโอกาสมา เดินมาเล่นกับป้าเนาะป้าเพิ่นเลยบอกว่า ตรงนี้มันมีจอมปลวกเนาะค่ะคล้ายเหมือนพญานาคเนาะค่ะเพชรพารวยก็เลย สิให้ น้องเพิ่นมาขอ ตัวเลขกับจอมปลวกให้เนาะค่ะเนาะ คล้ายพญานาคเนาะค่ะเนาะสวย สวยงามมากเนาะค่ะเนาะว่า ตรงนี้มันสิมี เขาเรียกอะไร เป็นศาลาเนาะค่ะศาลากลางหมู่บ้านอยู่ตรงถนนตรงนู้นนะคะเนาะตรงนู้นแล้วก็ มีผู้เสียชีวิตบ่อยนะคะเนาะเนี่ยหน้าบ้านป้าเนาะค่ะเนาะหน้าบ้านยาย แล้วก็ ผู้เสียชีวิตหลายมีเด็กหน่อยนักเรียนตายก็มีเนาะค่ะเนาะแล้วผู้ใหญ่เดินมารถชนข้อขาดก็มีเนาะค่ะเนาะตายกันติดกันนะเดือนละครั้งเลยเนาะค่ะตายเดือนละครั้งเนาะค่ะตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เพชรพารวยคิดว่าเพิ่นต้องมาสิงสถิตอยู่นี่เนาะค่ะเนาะเฮามาถามเจ้าของบ้านเนาะค่ะมาถามป้าเพิ่นเนาะค่ะว่า งวดเมื่อกี้เนาะค่ะป้าเพิ่นเคยได้ตัวเลขจากหม่องนี้บ่เนาะค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ คุณป้าสวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะ
ไปอยู่
อ้าว
ไฟมันเหลื่อมตา
ไฟเหลื่อมตา
เออคุณแนมบ่เห็น
เอ่อ
กินลงบ่ได้ดอกปวดขา
โอ้ตาย อ่ะนั่งเนาะค่ะเนาะอ่ะ ค่อย สอบถามเลยเนาะค่ะเนาะจอมปลวกตรงนี้ขึ้นมาดนยังเนาะ
ยังบ่ทันพอเดือน
ยังบ่ทันพอเดือน
บ่
กำลังขึ้นใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ อืม
ก็มีแต่ใบไม้ห่มมา
ค่ะ มีแต่ใบไม้มาหุ้ม
ก็เก็บบักยมเรื่อยก็บ่เห็น
อืม คุณยายก็บ่ทันได้เคยเห็นเนาะค่ะเนาะ
บ่
ก็
เห็นมา
เห็นมาได้จักมื้อแล้วค่ะ
โอ้ประมาณ10กว่ามื้อ
กำลังเห็นได้10กว่ามื้อ
ก็เลยออกงวดวันหนึ่งก็ออกเพิ่นขึ้นแล้ว
อืม เออเลขออกมื้อหนึ่งนี่คุณยายเห็นตัวเลขนำจอมปลวกบ่คะ
บ่
บ่เห็นบ่ได้ขอบ่คะ
มีแต่ใบหยกห่มอยู่
มีแต่ใบไม้หุ้ม
เออ ใบอันนั้น
อ๋อเลขออกวิทย์แล้วจั่งค่อยมาเห็นเนาะค่ะ
ใบบักเขียบ
อ๋อมีแต่ใบไม้ใบบักยมบ่คะมันหุ้ม
บ่ใบบักเขียบ
ฮะ
ใบบักเขียบ
ใบบักเขียบ อืม นี่เนาะค่ะเนาะคือ
บักยมก็เก็บดุไผก็มาเก็บก็บ่เห็น
ค่ะบ่มีคนเห็นเนาะค่ะนี่เพิ่งเห็นเนาะค่ะเพิ่งเมื่อมีคนสังเกตเห็นนะคะเพิ่งเห็นขึ้นใหม่ๆเนาะค่ะจอมปลวกนี่ค่ะคล้ายๆพญานาค
เพิ่นขึ้นก็ขึ้นไวเลย
เนาะค่ะเนาะ ค่ะแป๊บเดียวเนาะค่ะเนาะยายก็อยู่บ้านตลอดก็ยายก็ไม่สังเกตเนาะค่ะเนาะยายก็เพิ่งเห็นเหมือนกันเนาะค่ะเนาะตัวนี้ สิมาจุดธูปเนาะค่ะเนาะ จุดธูปขอโชคขอลาภกับจอมปลวกอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
เออจุด จ้าแบบ
เพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะงวดวันที่ 16
มาหายโชคให้ลาภแล้วมาเกิดนำมาอยู่นำ
ค่ะงวดวันที่16นะคะอยู่ดีๆก็มาขึ้นเนาะค่ะเนาะมาขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะค่ะมันเป็นขอบสระพร้อมเนาะค่ะตรงนี้เป็น
อยู่ เผาป่าชะเนาะ
ค่ะ เป็นสระแล้วก็เป็นขอบสระเนาะค่ะเนาะอ่ะเอาตรงนั้นเป็นอะไรเป็นศาล ศาลบ่นั่น
หนทางเลยคนน่ะ
บ่นี่เสานี่ศาลนี่บ่ เสาอะไรนี่
ใส่
ส่องไฟดูนะ
โอ้นี่นะ
จ้ะ
เราปลูก
ฮะ
อันปลูกรัก
อืม
ปลูกรักเฮ็ดหัวนะ
นะคะอยู่แต่ว่าบริเวณตรงนี้อยู่หน้าบ้านถนนใหญ่นี่ก็สิมีรถชนกันบ่อยนะคะตะกี้เนาะค่ะ ชนกันบ่อยเสีย
ชนกันอยู่แถวนี้
ค่ะ เสียชีวิตบ่อยนะคะ ชนกันบ่อยแถวนี้เนาะค่ะเนาะ เรามาขอโชคขอลาภขอตัวเลขกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว ให้ น้องนะคะ ให้น้องในบ้านนะคะเพิ่นจุดให้เอา ปิด ให้น้อง น้องอันนั้นนะชื่อหยังน้อน้องหน้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนจุดธูปแม่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่น จุดที่บ้านเคยจุดแม่นเนาะค่ะเนาะ
ผู้ใด
ไอ้หน้าเนาะค่ะเนาะให้ไอ้หน้าจุดให้เนาะค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่ง สอบถามน้องนะคะ ว่าน้อง เพิ่นจุดธูปแต่ละครั้งอ่ะเพิ่นเคยถือเลขบ่นะคะเนาะสอบถาม อ่ะนั่งก่อนนะนั่ง
ไหน
อ่ะนี่เนาะค่ะนี่อันนี้ก็คือจอมปลวกนะคะเนาะจอมปลวก
เอาไฟแช็กมา
จอมปลวกสวยเนาะค่ะเหมือนพญานาคเนาะค่ะเนาะ
มาไฟแช็กไหม
นี่ค่ะไฟแช็กอยู่ในกระเป๋า นี่เนาะค่ะจอมปลวกตรงนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่งเห็นเนาะค่ะครั้งแรกเนาะค่ะเนาะอยู่บ้าน
ไหน
ยายในกระเป๋าข้างอ่ะในกระเป๋าข้าง ข้างน้อยๆฝั่งนั้นอ่ะ นี่เนาะค่ะ จอมปลวกของ บ้านคุณยายเนาะค่ะเนาะ เหมือนพญานาคเนาะค่ะเดี๋ยวเพชรพารวยสิให้ซองเนาะค่ะเพื่อเห็นตัวเลขกับจอมปลวกเด้อค่ะนี่ค่ะ ขึ้นใหม่ๆเนาะค่ะเนาะขึ้นไม่กี่วันเพิ่งเห็นได้ไม่กี่วันเนาะค่ะ
เสียบตรงไหน
แล้วก็สวยด้วยเนาะค่ะเนาะ ซองเบิ่งตัวเลขเด้อค่ะแล้วหามีคนเห็น ตัวเลขก็จอมปลวกตัวนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพจพารวยพาซองเนาะค่ะเนาะ ส่องดูเผื่อเห็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เห็นเลขตัวใดอ่ะ ไอ้นิ้ง
เอียง
มาเบิ่งดูมาเห็นเลขตัวใดเนี่ยนี่เห็นบ่นี่เห็นในโทรศัพท์บ่นี่
เห็นบ่
มาเบิ่งมาเบิ่ง ในโทรศัพท์นี่
กำลังสิส่องอยู่
เอา
ป้าแจ้งบ่
เห็นไหม เห็นไหมนี่ มีเห็นเลข7เนาะ
เลขเจ็ด
เออมีเลข7แล้วก็ เลข7ก็เลขอะไรเอาเห็นไหมนี่
นี่เลข2ตรงกลางอ่ะ
ไหนเลข2
นี่ตรงกลางเห็นบ่นี่ อืม นี่
นี่เหรอ
ตัวเลขเหรอ
นี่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 
นี่ยายเห็นเลข7ไหมนี่ยายนี่
72เนี่ย
75บ่
72เหรอ
อืมหนูเห็นน่ะ
72
สวยเนาะนี่เลข7อย่างสวยเลยนี่
มันเล่น 2กับ5ได้นะเนี่ยตรงกลาง
เนอะ2กับ5ได้
75
ใช่
เนาะนี่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ
อืม
ตรงไหนเป็ด
อ่ะอันนี้ก็ให้น้องเพิ่นจุดเอ้ยไปปักทำไมในจอมปลวกล่ะ
เราจะปักตรงไหนนะข้างล่างเหรอ
ปักข้างล่าง
เออปักทางใต้
อืม
บ่ต้องปักในหั้นหรอกเออ
โอ้ยปักให้มันดีๆหน่อยเถอะ
มันเสียบไม่ลงไง
ให้ตรงตรง
เออให้มันตรงๆหน่อย
ห่างๆเลยก็ได้บ่ต้องใกล้หลาย
ตรงไหม
มันสิไหม้ค่ะ
นี่ตรงไหมตรงไหม
โอเค
เออโอเคนั่งเลย
นี่เนาะค่ะเนาะ ให้น้องเพิ่นขอเพิ่นอธิษฐานขอไป
พอแล้ว
ขอจับเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่เนาะค่ะเนาะให้ดลบันดาลให้เห็นตัวเลข
แจก
ชัดๆเนาะค่ะนะจากจอมปลวกคล้ายๆพญานาคเนาะค่ะนี่ค่ะเมื่อกี้ก็เห็นเนาะค่ะในเลขผู้ใดที่ เห็นคือเพชรพระรวยเพชรพระรวยเห็นเลข7กับเลขอะไรเนาะน้องหนิงเห็นอะไรเลข2บ่
เลข2
เลข2เพชรพระรวยเห็นเลข7เนาะค่ะเลข7เลข7เลข5เลข2เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะ นี่ค่ะ
เลข7เลข5เลข2
นี่ค่ะสวยนะคะเนาะเดี๋ยวเราตามตัวเลขจากทูบนะคะตามตัวเลขจากทูบ
เพราะว่าหนูเห็นแวบแรกเป็นเลข 2 หนูเห็นแวบแรกเป็นเลข2
ตามตัวเลขจากทูบนะคะตามตัวเลขจากทูบ รอนะคะรอตัวเลขจากธูปอีกสักครู่นะคะเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาสอบถามน้องนะคะน้องเพิ่นเคยจุดธูป น้องหน้านะคะเพิ่นเคยจุดธูปได้เลขแม่นเนาะค่ะเนาะ สอบถามนะคะว่า
น้ำหกมัน
เคยจุดธูปอยู่บ้านนะคะเนาะที่บ้านน่ะ ที่บ้านของน้องก็มีจอมปลวกเนาะ
อยู่พุ่นก็มีคือกัน
ไอ้หน้าจุดธูปอยู่บ้าน
จุดน้ำแล้ว
แต่ว่าจุดทีละครั้งจะแม่นบ่
ก็แม่น
เอาเร็วๆ
แม่นอยู่ จุดออกอยู่3 ตัว
จุดแต่ละครั้งเนี่ยจะได้3ตัวบ่
แม่น
ได้3ตัว แต่โดนๆจุดเทื่อ
แม่นบ่ได้คอยบ่ได้จุดดนละ
บ่ได้จุดโดนแหละแต่อยู่บ้านก็มีจอมปลวกคือกัน
มี
ขอในจอมปลวกบ่ ขอในเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น มันขึ้นอยู่ในสวนอยู่ใน
ใช่หน้าบ้าน
บริเวณบ้าน อันนี้ไม่ได้จุดมานานแล้วบ่
นานแล้ว
อันวันนี้มาเจอนี่ขึ้นใหม่เนาะอันนี้ขึ้นใหม่ก็เลยให้น้องเพิ่นจุดเนาะค่ะราคา
ขึ้นมาบ่เคย บ่เคยขึ้นบนนี้เขาเพิ่นใจว่า
เนาะค่ะราคาได้โชคได้ลาภจากจอมปลวกนี่เนาะค่ะดูนี่เนาะค่ะจอมปลวกถ่ายเต็มๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อ่ะเฮามาลุ้นตัวเลขเนาะคะลุ้นตัวเลขจาก จอมปลวกเจ้าที่เจ้าทางอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ กำลังเห็นเนาะค่ะเนาะกำลังเห็นขึ้นอย่างงามเนาะค่ะเนาะ
เห็นแล้วบ่นะ
นี่ค่ะ รอตัวเลขเนาะค่ะรอตัวเลขสักครู่เนาะค่ะเนาะ
มันก็ยืนอุดโรดอยู่นั่นแหละ
อ่ะคุณยายเคยฝันเห็น
ฝันเห็นผู้ชายยืนเทะเลออยู่
ยืนอยู่ตรงไหนเนาะคุณยาย
นี่ในเฮือน
อ๋อ
ในเฮือนเขาบ่แม่นเฮือนเฮา
บ่ยืนอยู่ในบ้านเขา
ยืนในเฮือนเขาแล้วก็ มันบ่ใส่เสื้อ
ไม่ใส่เสื้อผู้ชายตัวดำๆอืม
เสื้อบ่ใส่ผ้าบ่ได้นุ่งแต่คนดำพุดเลย
ค่ะ
ผู้ชาย
ค่ะเพิ่นมาแล้วเพิ่นเว้าจั่งใดแหน่น้อเพิ่นบอกตัวเลขแหน่บ่เพิ่นมายืนให้เห็นซื่อๆบ่ค่ะ
บ่ได้บอกนะ ยืนเห็นซื่อๆแต่บ่ค่อยปากนำแต่ไปเพื่อน
อืม บ้านเลขที่คุณยายตัวใดน้อค่ะ
เลขที่14
บ้านเลขที่14อ่ะบ้านเลขที่14หมู่3เนาะค่ะเนาะ
หมู่3
ค่ะบ้านเลขที่14หมู่3ที่ จอมปลวกขึ้นอยู่นี่เนาะค่ะบ้านคุณยายเนาะค่ะคุณยายเพิ่นก็เคยฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้ชายมาหาเนาะค่ะเนาะ มายืนไม่พูดไม่จาเนาะค่ะเนาะ
บ่ค่อยเว้า
อืม
แต่ผมก็มีแต่ว่าเสื้อบ่ใส่
ค่ะเสื้อบ่ใส่
ดำปื้อเลยเป็นคนดำ
อืมเป็นคนดำ
บ่แม่นคนงามคนดำ
อืม
เดี๋ยวเขาก็ออกไปหน่อย
ค่ะ เพิ่นเคยมาให้เพิ่นสิมาบอกโชคบอกลาภบ่น้อเพิ่นมาให้ตัวเลขแหน่บ่น้อ
ไปเฮือน
โทรศัพท์ของแฟนเขา อย่างคนโทรเขา
หือ
ให้บาอาจารย์มาเบิ่ง
บอกเป็น
เจ้า
คันซื้อถูกอยู่สิซื้อ9 95บ่โอ้เออ
อืม
สิซื้อ95ตัวเดียว
ว่าสิซื้อ95 ตัวเดียว
มันมักเออมันมักเลขซื่อๆ
อืม
จั่งใด
ว่าสิซื้อ
อันนี้ซื้อหรือบ่ได้ซื้อไปตลาดก็ซื้อบ่ทัน
อืม
บ่ได้คิดเห็น
สิซื้อเลข95ว่าแต่ก่อนๆน่ะถูกแน่บ่ค่ะ
ฮะ
แต่ก่อนๆน่ะถูกเลขแน่บ่ค่ะ
บ่ค่อยซื้อให้เลขซื้อบ่ถูก เพิ่งมาเห็นหลังๆนี่
อืม
บ่ทันพอเดือนยังว่าเห็น
บ่
อันเดือนออกซื้อแล้วก็ มันก็คือขึ้นแล้วแหละ แต่บ่ได้เบิ่งบ่ได้เห็น
อืม นี่เนาะค่ะเนาะเลขธูปนะคะที่ขอจากจอมปลวกเนาะค่ะนี่ เลขธูปเนาะค่ะเนาะเบิ่งเอาเด้อค่ะ
ของเรา
เป็นเลขตัวนี้เนาะค่ะเนาะ517เนาะค่ะ517นี่ค่ะ517เนาะค่ะ517เลขสวยมากเนาะค่ะสวย
เจ้าของมัก75นี่ทุกมื้อมัก
ฮะยายมัก 75บ่ยาย
มันมีคือกัน มัก75มันบ่ได้เบิ่งนะ
เอามาเบิ่งมาเบิ่งดีๆมาเบิ่ง1517หรือ537หรือ5อีหยังนี่เบิ่งในโทรศัพท์
เออ7
เบิ่งในโทรศัพท์นี่
715แม่นบ่715 517
7 หรือ5หรือ577นี่เอาเบิ่งเอาเด้อค่ะนี่ค่ะ
7ข้างล่าง
17ชัด
ข้างบน1ข้างล่างพุ่น3บ่อิหยัง
307
ให้ตรงๆเด้อเจ้าปลวกเอ้ย
นะคะ517นะคะ
ข้างเทิงคือหาเนาะ
นะนี่เนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นจอมปลวกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สิให้เบิ่งในจอมปลวกอีกเนาะค่ะแล้วหาเห็นเป็นตัวเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะ ส่องเบิ่งเด้อค่ะหา FC เห็นเนาะค่ะเนาะ เผื่อเห็นเป็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้ส่องตรงไหนเนาะเห็นเป็นเลข7นี่เนาะค่ะเนาะจอมปลวก อ้าวนี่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 เหมือนรูปคนเลยนี่ เหมือนรูปคนเลยนี่
คือลูกคนเนาะ
อุ้ย
อืม
รูปคนด้วยดิ
อืม
เหมือนรูปคนเลย FC เบิ่งเด้อท่านผู้ชม คือรูปคนเลยเนาะค่ะ
ลูกคน
นี่ค่ะ หน้ามันคล้ายคนเลยเนาะ
มาก็
เห็นไหม เห็นไหมหน้าเห็นไหม โอ้มีตัวเลขพร้อม เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเด้อค่ะ จอมปลวกเนาะค่ะเนาะส่องไปนู้นนะคือคนนี่ค่ะตรงนี้เป็นเลข3เห็นเลข3พร้อมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยปู่เอ้ยให้ลูกได้3ตัวตรงๆเด้อนี่เจ้าเลขธูปนี่517นี่ ตรงๆในงวดวันที่16ตุลานี่เด้อจ้ะ กำลังขึ้นจอมปลวกขึ้นใหม่ๆเนาะค่ะเนาะโอ้ยตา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 ยเห็นบ่เห็นบ่ยาย
เห็นสองคน
เห็นสองคน ยายเห็นสองคนเลยเหรอ
คน นะ
ยายเห็นสองคนเลยเนาะ FC เด้อเห็นบ่ค่ะจอมปลวกนี่ค่ะ จอมปลวกคือพญานาคเนาะค่ะเนาะหน้าคือคนเนาะค่ะ ส่องเบิ่งแล้วเห็นหน้าคือคนเนาะค่ะโอ้ยหน้ารูปคนในจอมปลวกเนาะค่ะนี่ เห็นกันเนาะค่ะสามตาสี่ตานี่เห็นแบบเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
ทั้งแปดทั้ง ซ้ายทั้งขวาคือมีคนคือกัน
นี่เนาะค่ะเนาะเหมือนรูปคนเนาะเห็นไหมนะ
เห็น
เห็นไหมชี้ดิชี้ดิชี้ในจอมปลวกดิ
อือ มันนั่งเนาะเออ
เออเนาะเออนะเผื่อ FC ไม่เห็นเนาะเหยียบโทรศัพท์ นี่เนาะ เห็นบ่ค่ะ FC เอ้ยผู้ใดเห็นก็ เห็นคือกันกับ เพชรพารวยบ่ค่ะ นี่ค่ะเนาะมันมานิ่งเฮงเด้อค่ะผู้ใดชอบเลขตัวนี้เนาะ517เนาะค่ะ517นี่ค่ะจอมปลวกเนาะค่ะเนาะเพิ่งเห็นใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ จอมปลวกขึ้นใหม่เด้อค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเลขธูปเนาะค่ะเลขธูป นี่เด้อค่ะเลขธูป517นะคะเลขธูป นะคะเลขธูป 17 เอา เห็นเป็นตัวใด มี 6 บ่ มี 6 มี 5 บ่ 05 นำบ่ หรือว่า 65 17
17
หรือว่ามันหน้าคล้ายคนอีก เหมือนไหม เหมือนไหม เหมือนหน้าคนไหมเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย เหมือนไหม
เป็น 17 ครับ
17 สวย เลข 5 ก็สวย เลข 1 ก็